วันนี้ผมจะมาแปลง แปลงชุดสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้มันมันเป็นตัวสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวหัวเถิกนะครับ แล้วก็แปลงเป็นหัวฉีด อันนี้ชุดสายไฟเป็นของ เอส สี่ นะครับ แล้วทีนี้ผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเรื่องไฟพวกนี้เท่าไหร่ อ่า อันนี้ผมก็ทำคลิปไว้เพื่อจะเอาไว้ดูเองด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมก็งงอยู่พักนึงนะ อ่า งงอยู่พักใหญ่ อ่า ทีเนี้ยระบบของชุดไฟของสตาร์ทเท้าเนี่ยครับ มันมีสายไฟ อันนี้สายไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ขั้วบวก อันนี้ลบ เห็นไหมครับ แล้วจะมีฟิวส์ซึ่งอยู่ใน U-Box นะครับ อยู่ใน U-Box พอดีวันนี้ผมไปซื้อแล้วมันไม่มีตรงรุ่น อ่า จริงๆผมเนี่ยมันเป็นสตาร์ทมือ มันจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ อ่า ชุดขั้วแบตเตอรี่ คือจะต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็มานั่งงงกับสายไฟ อ่า ตัวนี้ ซึ่งสายไฟมันมันมันมาไม่เท่ากัน อ่า ตัวนี้ผมซื้อตัวสตาร์ทมือเป็นคาบูนะครับ เป็นตัว S ตัว R จะเหมือนกันของสตาร์ทมือ อ่า นะครับ แล้วทีนี้ผมจะมาทำคลิปเพื่อจะเอาไว้ดูนะครับ อ่า ผมว่าบางคนถ้าทำรถสไตล์นี้น่าจะต้องเจอนะครับ แล้วก็ อ่า งงกับระบบสายไฟนะครับ อ่า ทีนี้เวลาทำสมมติว่ารถสตาร์ทเท้านะครับ ไม่มี ไม่มี อ่า แบตเตอรี่ ไม่มีได อันนี้ผมก็เจาะเอาไดใส่ไปแล้วครับ แล้วก็ทำสายใส่เนี่ยครับ ชักปลั๊กออกไปเลยครับ ปลั๊กนี้ เอาแบบง่ายๆเลย นี่ คือคนดูไม่ต้องคิด แล้วก็ปลั๊กของมันเนี่ยครับ ที่จะมีอย่างนี้ ดึงออก ดึงออกไปเลยครับเนี่ยครับ แล้วทีนี้ของเขาจะมาแบบนี้ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า นี่ครับ มาอย่างนี้ อ่า ทีแรกผมนึกว่ามันจะต้องมาเสียบตัวนี้ นี่ครับ เหมือนของ อ่า ร้อยยี่สิบห้า เอส เอ ตัว ตัว S ตัว R เนี่ยก็จะมีนะครับ ปลั๊กนี้ จริงๆแล้วไม่ต้องเสียบนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ เพราะระบบไฟเขาจะเป็นไฟแช่ทุกจุด ไฟแช่แล้วก็ใช้กล่องเป็นดินเปิด อ่า ระบบหัวฉีด อ่า เราก็ง่ายๆเลย อันนี้ผมตัดไว้ละ เนี่ยผมหาอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ปลั๊กที่มาจากชุด อ่า ชุดแบตเตอรี่นะครับ ชุดสตาร์ทมือตัวนี้นะครับ ซื้อมามันจะเป็นชุดแบบนี้มา พอดีผมใส่ไว้ใน ใส่ไว้แล้วนะครับ เนี่ย ก็ เนี่ย ออกไปเลย ปลั๊กที่มันมาอย่างเงี้ย ที่มันจะมีอยู่สองเส้นเนี่ยครับ เออ อันนี้คือตัว ตัว S ตัว R นะครับ พวกเนี่ยสตาร์ทมือของคาบูนะครับ ไม่ได้ตรงรุ่นนะครับ สองเส้นเนี้ย พันรวมกันเลยนะครับ อ่า บอกให้กัน เส้นนี้ เส้นดำ มันจะไปรีเลย์นะครับ ไป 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 ไปรีเลย์ รีเลย์สตาร์ท อันนี้ไฟมาจากสวิตช์ แล้วก็รวมกันซะ เวลาเปิดสวิตช์เนี่ยไฟมันจะมา มาแล้วก็ไปแช่อยู่กับระบบ อ่า สตาร์ท นี่ครับ อ่ะ รวมกัน อ่า เส้นนี้เนี่ยมันจะมีโผล่มาเส้นหนึ่งสตาร์ทนะครับ เนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยสีเหลือง เหลือง เหลืองแดง เราก็ต่อเส้นเนี้ยต่อจากสวิตช์สตาร์ทมาเส้นเดียวเลยนะครับ เส้นเดียว เส้นนี้คือสายดิน ใช้ดินสตาร์ท อ่า นี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เนี่ยครับสวิตช์สตาร์ท เราต้องถอดเปลือกออก ถอดเปลือกออกแล้วก็ อ่า ต่อ มันจะมีสองขั้ว ตรงนี้จะมีสองขั้ว ต่อลงดินตรงไหนก็ได้ขั้วหนึ่ง แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเดินมาเลย เดิน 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 เดินมา เนี่ย เดิน เดิน เดินสายไฟมาแล้วก็มาจ้ำกับเส้นนี้ เนี่ยครับ จ้ำกับเส้นนี้ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมก็งงอยู่พักนึงแล้วครับ เพราะผมไม่ได้ค่อยได้ทำพวกนี้เท่าไหร่ อ่า สายไฟมันซับซ้อน เนี่ยครับ ทีนี้เส้นนี้ อ่า มันจะมีเส้นนี้สีมันจะเหมือนกันครับ เราไม่ต้องไปดูเราดูที่สีก็ได้ สีมันจะเหมือนกัน ปลั๊กมันก็จะเสียบด้วยกันได้ คือเส้นนี้จะมาจากตัวชาร์จไฟ ตัวชาร์จไฟ อ่า นี่ นี่ครับ ตัวชาร์จไฟ อ่า นี่ครับ เนี่ย เส้นนี้ครับ อ่า เส้นกลาง ตัวชาร์จ ตัวชาร์จไฟ อ่า ตัวชาร์จไฟมันก็จะเข้าแบต แล้วมันก็จะต่อเข้าไป อ่า เส้นนี้ก็จะไปสวิตช์กุญแจด้วย เนี่ยครับ อ่า แล้วเวลาเปิดมันจะมาเส้นนี้ นี่ครับ เราก็เสียบเข้าไป นี่ เสียบ อันนี้ก็อันนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับยังไม่ได้ อ่า ใส่ขั้ว ยังไม่ได้ใส่ไอ้ ที่จะมาเสียบตัวนี้ครับ เสร็จแล้วครับ และอันนี้ก็ เสียบ ตัวเนี้ยคือของเดิมมันจะมีสายดินอยู่ เส้นสามปลั๊กไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นสายดินเห็นไหมครับคือตอนเนี้ยสายดิน สายดินเนี่ยเราไม่ต้องใช้ละเรามาใช้ที่ที่ที่อยู่กระไดมันจะ เส้นเนี้ยมันจะลงดิน เนี่ย เส้นเขียวเนี่ยครับมันจะลงมันจะลงดินที่ใด อ่าฉะนั้น ปลั๊กอันเนี้ย ก็คือไม่ต้องใช้ นะครับ ขยายให้ดู อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อไว้นะครับคือมาจากสวิตช์สตาร์ทมือ สตาร์ทมือที่ตรงอยู่ตรง ตรงแฮนด์นะครับตรง ตรงประกับคันเร่ง อ่า แล้วเราก็เปิดสวิตช์ อ่าระบบไฟทำงานแล้วเราก็สตาร์ทสตาร์ทคือหมายความว่า อันเนี้ย คือถ้าเราสตาร์ทที่มือเราก็จะกดเอาแต่นี้เรายังไม่ได้ต่อแล้วก็จิ้มลงดิน แสดงว่าแบตเตอรี่ ไม่แรง นะครับ คันนี้มันเป็นรถแปลงนะครับเพราะว่า เอ่อรู้สึกว่าไมค์อันนี้ไฟจะไม่ติดอยู่แล้วอุ๊ยไฟจะไม่ติดไฟก็ติดหมดทุกอย่าง นะครับ ท้ายติด นะครับระบบก็ถูกต้องแล้วครับ โอเคครับเผื่อเพื่อนๆท่านใด <coughs> ทำครับ จะได้ไม่งงครับดูอันนี้แล้วรู้เรื่องเลย อ่า โอ้โห ไฟหมดแล้ว โอเคครับ